เป็นรถกระบะที่ขับนุ่มขับหล่อขับไปไหนใครก็มองครับเป็นรถที่ สุดยอดมาก คันนี้บอกเลยว่าเป็น Raptor ที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าลูกค้าให้คอนเซปต์การแต่งมาว่า อยากให้รถดูทรงเดิมไม่สูงไปจากเดิม แล้วก็ไม่เตี้ยไปจากเดิมนะครับ ก็ เราก็เลยจับใส่ชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นของที่พรีเมียมแล้วก็ดูดีมากๆ ก็ขับไปไม่เขินเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะของแต่งคันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่บอกว่าโห แน่นอนจัดเต็มจริงตัวล้อครับ VFX 01 ขอบ 20 Offset บวก 15 สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับนิวอยู่กับ Ford Raptor Diesel นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.0 Bi-Turbo นะครับคันนี้เป็นสีเทานะครับสีเทาเลย แล้วก็เป็นสีเฉพาะของ Raptor คันนี้เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาทนะครับยังไม่รวมค่าสีตัวนี้นะครับค่าสีนี้จะบวกเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับนี่คันนี้บอกเลยว่าเป็น Raptor ที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าลูกค้าให้คอนเซปต์การแต่งมาว่า อยากให้รถดูทรงเดิมไม่สูงไปจากเดิม แล้วก็ไม่เตี้ยไปจากเดิมนะครับก็ เราก็เลยจับใส่ชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นของที่พรีเมียมแล้วก็ดูดีมากๆ ก็ขับไปไม่เขินเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะชุดหน้าเนี่ยเป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวกระจังหน้ากันชนหน้าทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับไฟหน้า แท้จากโรงงานทั้งหมดเลย อย่างตัวฝากระโปรงนะครับ เห็นใสๆวาวๆแบบนี้ครับมีเม็ดน้ำนะครับที่เป็นเม็ดกลมๆนี้เพราะว่าแรปฟิล์มใสเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มใส TPU ก็เป็นฟิล์มที่มีความสามารถพิเศษอะอย่างเช่นเราขับรถไปขูดกิ่งไม้หรือเงี้ยเป็นรอยใช่ไหมครับแต่ว่าฟิล์มตัวนี้มันจะสามารถคืนตัวได้เองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมันเลยก็คืนตัวได้เอง หรือว่าถ้าเป็นรอยลึกจริงๆนะครับถ้าโดนความร้อนโดนแดดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะคืนตัวเองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่คือ Raptor ที่เรา สรรสร้างให้กับลูกค้าเอง อย่างที่บอกครับของแต่งคันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแต่บอกว่าโห แน่นอนจัดเต็มจริงตัวล้อครับ VFX 01 ขอบ 20 Offset บวก 15 ครับ แล้วก็จานเบรก 410 มิล ปั๊ม 6 pot สีเหลืองเป็นไงครับ รถสีเทา ปั๊มสีเหลืองนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ ส่วนตัวยางนะครับ ลูกค้า ชอบยางเดิมของ Raptor ที่ให้มาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ว่า ของเดิมเนี่ยเป็นขอบ 17 285 ใช่ไหมครับ มันจะใส่กันไม่ได้ แล้วก็เราต้องเปลี่ยนยางใหม่ ก็คือเราใส่เป็น 275 แทน ใส่ 275 55 R20 นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่างเดิมหมดเลย ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดนะครับ ก็ทรงรถจะประมาณนี้เลย บอกเลยว่าสวยนะครับ ทรงรถที่แบบว่า ไม่สูงมากนะครับ ก็สามารถ การใช้งานเนี่ยขึ้นได้จากบันไดง่ายนะครับ ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมด เป็นรถของพี่เหมียวนะครับ นี่นะครับ นี่คือภายในของ Raptor 2.0 Diesel นะครับ ภายในของเขาก็จะเป็นหนังสีดำกับ Alcantara หรือว่าหนังกลับนั่นเองนะครับ ที่มาคู่กันในตัวรถ แล้วก็ ตัดเฉดสีด้วยสีส้มนะครับ เป็นไงครับ ตัวเบาะเป็นหนังสีดำแล้วก็มีโลโก้ Raptor อย่างเงี้ยนี่โลโก้ Raptor สวยนะครับ เบาะเป็นปรับไฟฟ้า 10 ทิศทางนะครับ โหมดขับขี่นี่บอกเลยว่าเป็นรถที่รถ1.8 ล้าน แต่ให้ออปชั่นมาจนแบบใช้ไม่หมดใช้ไม่คุ้ม แล้วก็บางทีก็ใช้จน แบบว่ามันใช้ไม่หมดจริงๆอ่ะบางทีก็บางอันก็ไม่ได้ใช้นะครับ บางทีก็ลืมๆกันบ้างแต่ไม่เป็นไรอันนี้โทรมาถามกันได้ตลอดเวลาครับ รถกระบะนะครับที่ ให้ออปชั่นมาเยอะเยอะจริงๆในตอนนี้ในตลาดตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับสเปคแม็กล้อหลังเท่ากับล้อหน้าเลยนะครับ เป็น 20 กว้าง 9 นะครับ แล้วก็ออฟเซ็ตบวก 15 นะครับ ปั๊มเบรกก็เป็นสีเหลืองนะครับ ข้างหลัง 4 pot ข้างหน้า 4 pot แล้วก็มีตัวปั๊มเบรกไฟฟ้าให้ด้วยครับ Raptor จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ช่วงล่างจะเป็นโช้ค Fox 4 ต้น แล้วก็มีวัดลิงก์อยู่ทางด้านหลังนะครับบอกเลยว่าเป็นรถกระบะที่ขับนุ่มขับหล่อขับไปไหนใครก็มองครับ เป็นรถที่ สุดยอดมาก ส่วนตัวท่อครับก็คันนี้เปลี่ยนใหม่ คันนี้เป็นท่อของ HKS นะครับ ตัวนี้เป็นปลายคู่ออกสองข้าง แต่ว่า Raptor ตัวใหม่เนี่ยจะเป็น มาตรฐานใหม่ยูโร 5 หรือว่ามีการเติม AdBlue เข้าไปนะครับ ท่อส่วนใหญ่แต่ยังไม่ค่อยลองทำออกมารองรับ แต่คันนี้ก็คือนิวเนี่ยให้เขาตีขึ้นมาใหม่เลย ทำท่อมาให้รองรับกับตัว AdBlue เราจะมีถังที่เติม AdBlue นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้นี้นะครับ นี่คือถัง AdBlue นะ เติม AdBlue AdBlue ก็จะช่วยเรื่องการ ลดกลิ่นลดมลภาวะนะครับ ที่กฎหมายกำหนดไว้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าการเติม AdBlue เนี่ยเติมยังไงนะครับ นี่ตรงถังน้ำมันเปิดมา แท้แดนเปิดมาพนักงานปั๊มอาจจะงงเอาน้องเติมฝั่งไหน ฝั่งนี้คือน้ำมันนะครับ บอกเลยว่าเป็นดีเซลนะครับ ไม่มีผิดแน่นอน Raptor จะมี 2 รุ่นมีเบนซินกับดีเซลนะครับ และนี่คือ จุดที่เติม AdBlue นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย เข้าศูนย์ตามระยะเดี๋ยวช่างเราจัดการให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดมันจะหมดมีอะไรนะรถจะเตือนตลอดเวลานะครับ เอาง่ายก็คือขับไม่ได้เลยดีกว่า ถ้าน้ำยา AdBlue หมดรถจะขับไม่ได้นะครับ นี้พูดตรงๆก็คือถ้าน้ำยาหมดรถจะขับไม่ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราเช็คเราเข้าศูนย์ตลอดเนี่ยรับรองว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ด้านหลังนะครับของ Raptor นั่งสบายนะครับ เป็นรถที่ หรูหราแล้วก็นั่งสบาย มีแอร์ด้านหลัง มีปลั๊กต่างๆ มาให้พร้อมเลย แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับเก็บของได้เล็กน้อยเนาะชุดเครื่องมือนะครับ หล่อมาก Raptor นะเป็นรถที่ใครใฝ่ฝันหลายคนนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยบอกเลยว่าต้องรีบโทรรีบจับจองกันเข้ามานะ เพราะว่ารถยูโร 5 สำหรับ Raptor เนี่ย มีไม่เยอะแล้วก็นานๆมาทีนะครับสำหรับตัวดีเซลแล้วก็เบนซินนั่นเองนะครับ ก็ คันนี้จะเป็น Raptor ดีเซลนะครับราคาอยู่ที่ 1,799,000 บาท สีเทาแบบนี้เพิ่ม 10,000 บาท สีส้มเพิ่ม 10,000 บาท สีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับสีดำไม่เพิ่มเนาะ ใครอยากได้โทรเข้ามาหานิวนะครับ ที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนขอไปเสพบรรยากาศสวยๆ แบบนี้กับรถหล่อๆ แบบนี้นะครับ นี่บ๊ายบายไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ